ค่ะเช้านี้มาเปิดราคาพระเครื่องกันนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย 4,500 บาทค่ะ หลวงปู่ดู หลวงปู่ดูองค์นี้เปิดที่ 15,500 บาท เจ้าสัวสองคู่นี้เล็กใหญ่รุ่น 2 ปี 35 2,200 บาทค่ะ เหรียญป้องอ้อย ปี 18 เปิดที่ 2,300 บาทค่ะ ปูแหวนรุ่นเราสู้ 1,800 บาท แล้วก็มีแบบเลี่ยมด้วยนะคะ แบบเลี่ยมนี่เปิดที่ 2,800 บาทค่ะ องค์ต่อไปหลวงปู่ทวดปี 26 เนื้อกะไหลเงินเปิดที่ 2,200 บาทนะคะ ส่วนหลวงปู่รุ่งปี 35 ไม่ทันหลวงพ่อพิมพ์ใหญ่ เปิดที่ 1,800 บาท แล้วก็ยังมี 25 พุทธศตวรรษเหรียญพิมพ์ยืน 25 พุทธศตวรรษนะคะ เปิดที่ 2,200 บาท ปิดตาหลวงพ่อนาฏยังอยู่นะคะ องค์ละ 1,000 บาท พี่ๆท่านใดสนใจก็